สวัสดีครับก้องธรณีครับ
สวัสดีครับ
อัปเดตสภาพร่างกายตอนนี้หน่อยครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ก่อนจะถึงวันก็เต็มร้อยครับ
ไฟต์นี้มาซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยเป็นไฟต์แรก
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็พี่น้อง พี เค อบอุ่นมากครับ
การฟิตซ้อมไฟต์นี้เราเน้นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เน้นเรื่องอะไรก็เน้นเรื่องแรงครับ กับอาวุธครับ
มาซ้อมที่ค่าย พี เค กี่วันแล้วครับ
ก็สองอาทิตย์ครับ
รู้สึกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในด้านไหนบ้าง
ในด้านความแข็งแข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นครับ
แข็งขึ้น
ครับ
ดูหนาขึ้น
ครับผม
หนาขึ้นนี่เราเล่นเวทเล่นอะไรบ้าง
ก็มีเล่นเวทครับ มีเล่นเวทด้วย แล้วก็หลายหลายๆอย่างเสริมมาด้วยครับ
ตั้งแต่รู้ว่าได้ชกกับคู่ปรับเก่าอย่างน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ชกกับพี่โออีกครั้งหนึ่งครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยครับที่เราเอาชนะน้องโอ๋วันนั้นเนี่ยรูปเกมเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนั้นที่ผมชนะพี่โอก็ลูกเกมก็ชิงจังหวะครับ การสาดแข้งกันก็เป็นผมที่เฉือนชนะคะแนนไปได้
วันนั้นเรารู้สึกว่าเราลูกไหนที่ทำให้เราเอาชนะได้
ก็น่าจะเป็นจังหวะครับ แล้วก็จังหวะผมเดินทำด้วยครับ ยกสามน่าจะเป็นจังหวะนั้นด้วย
การชกไฟนั้นเรารู้สึกว่าเรามีจุดบกพร่องที่ต้องแก้ไขอะไรบ้าง
ก็จุดบกพร่องของผมก็มีเยอะเลยครับ ก็ ก็น่าจะเดินช้าครับ แล้วก็ออกอาวุธ ไม่คล่องแคล่วว่องไวครับ
อันนี้พูดถึงนะครับเราเราเราย้ายจากสองสมัยเดิมเนาะ
ครับ
เรามาซ้อมที่นี่เป็นไงครับมันมันความแตกต่างเนี่ยมันมันมีอะไรเพิ่มเราได้อะไรเพิ่มบ้าง
ก็ก่อนอื่นเลยก็ได้พี่น้องเพิ่มครับ แล้วก็ได้ความกะการตอบรับอย่างดีครับ แล้วก็มีแรงแน่นอนไฟนี้ครับ มีแรงแล้วก็
เทคนิคอะไรเจ๋งๆมีไหมมีแบบ
ก็มีครับเทรนเนอร์หวังก็มีเสริมให้ผมแน่นอนครับ
ครูปุ๋ยบอกว่าเราเนี่ยเป็นนักมวยที่มีหมัดซ้ายค่อนข้างจะคม
ครับ
มาอยู่กับอาจารย์ปุ๋ยได้หมัดพุทธได้อะไรจากอาจารย์ปุ๋ยบ้างไปเนี่ย
ก็อาจารย์ก็ให้เสริมหมัดที่หนักครับ แล้วก็ให้ออกเป็นชุดครับ
ไฟที่แล้วที่เราเจอกับพี่โออาวุธอะไรที่ทำให้เราหนักใจบ้าง
อาวุธที่ทำให้เราหนักใจในไฟนั้นก็มีน่าจะมีแข้งแข้งขวาของแกแล้วก็หมัดขวาครับ
พอจะมองเห็นจุดอ่อนอะไรในตัวพี่โอบ้างไหมครับ
จุดอ่อนของพี่โอก็ต้องดูวันนั้นในวันนั้นในวันโชว์อีกทีหนึ่งครับ ครับผม
คาดการณ์ครับว่าเกม ในวันนั้นมันจะจบไงมันจะจบแบบเหมือน เหมือนหนที่แล้วไหมคือมันคู่ขี้มากหรือยังไงหรือเป็นยังไง
ก็ ก็ไฟนี้ก็ไม่อยากให้จบแบบไฟที่แล้วครับไม่อยากให้ทุกคนข้องใจหรือคาใจอะไรครับก็ไฟนี้จะ พร้อมที่จะบุกเลยครับ
ไม่รู้ว่าไผ่จะได้ฟังที่พี่โอสัมภาษณ์หรือเปล่านะ
ครับ
พี่โอบอกถ้ามีโอกาสเขาจะปิดเกมไวเลย
ก็ทุกทุกคนครับบนเวทีก็ถ้ามีโอกาสก็ปิดต้องปิดเกมครับ
ทุกคนนี่หมายถึงเราด้วยป่ะ
ก็หมายถึงผมด้วยครับในตัวผมด้วย
ก็ถ้าเกิดไฟต์นี้ของเราเราผ่านไปตั้งเป้ายังไงบ้างครับ
ก็ถ้าผ่านไฟนี้ไปได้ถ้า ผมก็ ก็ขอโอกาสครับก็ ก็ถ้ามีโอกาสก็ขอโอกาสครับ
คือชิงแชมป์
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ ranking อันดับห้า หรือสาม
สามสาม
ขึ้นมาสามแล้วตอนนี้
ครับ
ก็คือก็มีลุ้นอยู่แล้วแหละเพราะสองคือเป็นซุปเปอร์เล็กไหม
ครับผม ซุปเปอร์เล็กครับ
แล้วก็รถถังก็คือแชมป์ว่างอยู่
ครับผม
ก็คือขอโอกาสคือโอกาสชิงแชมป์นะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดพูดถึงนะสมมติตัวเรานะตัวเราเป็นคนจัดเองอะถ้าเกิดได้ชิงโอกาสชิงแชมป์ว่างคิดว่าควรจะเจอใครดี ในการชิงแชมป์ว่าง
ถ้า ก็ มันเป็นเรื่องสมมุตินะครับ มันเป็นเรื่องสมมติอ่าความจริงดีกว่าครับก็ ถ้าถ้าผม ชนะไฟนี้ไปได้ผมก็อยากชิงครับ
อันดับหนึ่งในใครอันดับ
ก็
รถถัง
เอออย่างรถถังนี่เป็นไง
รถถัง ก็
สมมติอีกแล้วกู
<laughs> ก็ต้องรอดูครับ
เขาเคยชมเรานะว่าเป็นนักมวยที่พัฒนาแล้วก็มีความไวสูง
ครับ
รถถังเคยชมเราอยู่
ก็ขอบคุณครับ
แต่ถ้าเกิดชิงกับรถถังนี่คือคือก็โอเคก็ไม่มีปัญหาเลยนะถ้าได้ชิงกันเนาะ
ก็ครับ ก็ ถ้าถึงวันก็ พร้อมครับ
สอบถามเพิ่มเติมเรื่องการเตรียมตัวของ ก้องนะ ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับว่าเราก็เหมือนสนิทกับทางด้านของพระจันทร์ฉาย พอได้มีโอกาสมาเก็บตัวกับพี่เขาจริงๆเขามีเสริมเพิ่มเทคนิคยังไงให้กับเราบ้างครับ
ก็ ก็พี่เขาก็เสริมเทคนิค การออกอาวุธนะครับ ความเร็วความคล่องตัว ครับผม
อ่ะณตอนนี้ เรามั่นใจนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะในวันนี้ในวันที่สามพฤษภาคมนี้
ก็ มั่นใจเต็มร้อยครับก็ ก็มาซ้อม พี เค ก็ผมหวังว่าผมจะ เอาชัยชนะกลับมาที่ค่าย พี เค ให้ได้ครับ
เพื่อที่จะ ได้โอกาสไปชิงแชมป์โลกในอนาคต
ครับผม
นี่คือเป้าหมายสูงสุดของก้องธรณี
ครับผม
ขอสอบถามแยกนิดนึงนะครับถามเรื่องของการมาฝึกที่ค่ายพีเคเอ่อสาเหตุที่ได้มาฝึกที่นี่เพราะอะไรครับ
ก็ ทาง ทางทางทางค่ายเราอะนะครับก็ทางค่ายสอสมานนะครับก็ไม่มีคู่ซ้อมครับก็คู่ซ้อมน้อยครับแล้วก็มาอยู่ พี เค ก็มีแต่คู่ซ้อม ดีๆก็มีระดับทั้งนั้นเลยครับก็ ก็ในตัวผมก็อยากมาด้วยครับ เพราะว่าได้หาประสบการณ์ใหม่ๆครับ ได้เจอพี่น้อง พี เค ทุกคนครับ
ตอนนี้มีนักมวยของต่อตรงไหนอยู่นี่สามคนนะ
เอ่อพี่ สอสมัยน่าจะ ไม่
มีจรัสชัย
เอ่อเป็นอันนี้เฉยๆครับ
แล้วก็ก้องไกล
ใช่ครับกล้องไกลอ่าใช่ครับกล้อง
ที่มามาอยู่นี่นะของของต่อตรงไหนนะ
ครับ
ก็ถือว่า คนที่ต่อยวันมาอยู่นี่มาพิซ้อมที่นี่ก็
ใช่ครับก็เยอะครับ
ถ้าพูดถึงผลประกอบการในไฟนี้มันดีหรือว่าคุณรู้สึกถูกใจไปไม่ได้ไหมจะอยู่กับทาง พี เค หรือจะซ้อมกับ
ก็
พี เค ไปยาวๆเลย
ก็ถูกใจครับ ก็ ลูกพี่เสกแขกก็ดูแลเป็นอย่างดีครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ขอบคุณเสี่ยสมัยที่ส่งผมมาเก็บตัวใน ไฟท์ที่จะถึงนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ
ได้ข่าวว่าเตะเป้าเลยสิบยกเลย
<laughs> ก็ ก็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 หนักพอสมควรครับ ก็ครับ
เดี๋ยวไม่กี่วันแล้วก้องตอนนี้เรื่องน้ำหนักเราเป็นไงบ้างครับ
ก็น้ำหนักก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับ เพราะว่า ก็ไม่กังวลครับ ครับ
ตอนนี้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ครับน้ำหนักเรา
คร่าวๆก็ก็ก็หกเจ็ดโลครับ ก็
หกเจ็ดครับก็ไม่เท่าไหร่นะ
เต็มเวทยังอันนี้
ก็น่าจะเต็มแล้วครับครับผม
เต็มนั้นนะ
เริ่มตึงไหมหรือว่าสบายๆน้ำหนักนี้
ยังสบายอยู่
ก็นิดหน่อยครับ นิดหน่อยครับ
มีคิดเป็นแบบเรื่องกติกาอื่นนี่พวกคิกบ็อกซิ่งอะไรมีต้องมีคิดไหม
ก็ คิกบ็อกซิ่งอะครับ ก็มีครับ ก็มีถ้าถ้าถ้ามวยไทยก็ถึงถึงฝั่งฝันแล้วก็อยากเป็นคิกบ็อกซิ่งบ้างครับ ก็ ครับ
มีใครไหวไว้ในใจไหมครับผม
ทางคิกบ็อกซิ่งครับ
ครับผม
ก็ <laughs> ครับเบอร์หนึ่งครับ <laughs> เบอร์หนึ่งคิกบ็อกซิ่งก็น่าจะเป็นทาเครุใช่ไหมครับก็
ซุปเปอร์เล็กนะเบอร์หนึ่งนะ
ก็ต้องรอดูครับ
ถามหน่อยว่าถึงไฟต์นี้เราบอกว่าจะกด น็อก ยกแรกเลย
<laughs>
เป็นเกมเร็วเพื่อให้เราเตรียมไปสู่การชิงแชมป์
ครับ
มีอะไรจะพูดถึงพี่โอ๋ไหม
ก็ฝากถึงพี่โอนะครับ ก็ ไฟล์นี้ ไม่ให้พี่ยืนเตะแน่นอนพี่ แล้วเจอกันพี่
อืม อ่ะมีอะไรอีกไหมครับ สุดท้ายขอฝากถึงแฟนมวยหน่อยครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ วันที่สามพฤษภาคมนี้
ก็วันที่สามพฤษภาวันเสาร์ที่สามพฤษภาคมนี้ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ก้องธรณีสอสมัยด้วยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ครับ
แต่พูดน้อยเหมือนเดิม
ขอบคุณ
อ่ะ จบแล้ว โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม พูดน้อยแต่เต็ม